สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมนะครับจะ พาเพื่อนๆนะครับ ทุกคนมานะครับทดลองการเลี้ยงปูนา นะครับ โดยที่เราจะใช้พื้นที่ หลังบ้าน นะครับ ที่มันมีพื้นที่ เหลืออยู่นะครับ ก็จะมาทดลองทำเป็นบ่อเลี้ยงปูนานะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเช้าอยู่นะครับแดดยังไม่ร้อนนะครับ ก็กะว่าจะเคลียร์ต้นไม้เคลียร์สิ่งสกปรกนะครับ หลังบ้านออกไปเสียก่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ สภาพของหลังบ้านก่อนที่จะทำบ่อนะครับ ว่ามัน มีสภาพเป็นยังไง อันนี้คือบริเวณนะครับ หลังบ้านนะครับโอ้โหรกมาก นะครับ ที่เราจะเคลียร์ออกนะครับ เพื่อที่จะทำบ่อเลี้ยง ปูนา นะครับ อันนี้เป็นรางผักไฮโดรโปนิก นะครับ อันเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ไม่ได้ปลูกแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยว เอาออกให้หมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ มาเคลียร์ตรงนี้เสียก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยทำบ่อขึ้นมาเพื่อเลี้ยงปูนา นะครับ โอเค ครับก็เคลียร์ของออกได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นนะครับ เราจะใช้พื้นที่ตรงนี้นะครับทำบ่อเลี้ยงปูนานะครับ เป็นระบบบ่อดิน นะครับ เราจะใช้วัสดุที่มีอยู่ในบ้านนะครับนะครับ เนี่ยอย่างอิฐพวกนี้นะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ก็เป็นฐานรองผักไฮโดรโปนิกนะครับ ที่ปลูก ก็จะใช้อิฐพวกนี้นะครับ มาทำ รวมด้วยนะครับ แล้วก็ ที่เราจะกั้น นะครับ กั้นเป็นขอบบ่อนะครับ เราจะใช้ ตัวนี้นะครับ ก็คือพลาสติกนะครับ อันนี้คือพลาสติกปูปูบ่อ นะครับ พลาสติกปูบ่อ เอามาใช้เลี้ยงเลี้ยงกุ้งก้ามกรามนะครับ ทีนี้ก็รื้อออกมาแล้วนะครับ ก็เรามาเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการขุด นะครับ เพื่อทำให้เป็นร่องน้ำนะครับ นะครับ เพื่อที่จะขังน้ำไว้ให้ปูนะครับมานะครับ มีที่อาศัย เนาะ นะครับ โอเค ไปกันเลย โอเคครับก็ จัดเตรียมพื้นที่ได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็สายแล้วประมาณสัก สิบโมงเช้า เหนื่อยเอาการนะครับขอพักก่อนนะครับเติมพลังก่อนนะครับกินข้าวเช้าเสร็จพักผ่อนนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาทำต่อ นะครับวันนี้ก็จะเอา บ่อนะครับทำบ่อให้เสร็จ นะครับเดี๋ยวพักก่อนกินข้าวก่อนครับ โอเคครับก็เตรียมกับข้าวเช้าเรียบร้อยแล้ว นะครับก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับพักก่อนนะครับเพราะอากาศเริ่มร้อนแล้วนะครับกินข้าวเสร็จอะไรเสร็จนะครับพักผ่อนเสร็จเดี๋ยวเราไปทำกันต่อ
จริงๆ
นะครับโอเคกินข้าวกันครับ
และใส่ที่ไส้กรอก ก็จะพยายามหาอะไรแบบดีๆสักผลไม้ไม่งั้นก็ จะเป็นแซนด์วิชอะไรที่ และยิ่งที่ช่วงนี้ผมพยายามเตรียมตัวแบบ
ครับก็เสร็จแล้วสำหรับนะครับการทำบ่อ นะครับเตรียมบ่อไว้นะครับก็ ผมใช้ผ้ายางนะครับ ผ้ายางสีดำปูพื้นนะครับแล้วก็ ใส่น้ำลงไปนะครับก็รอดูว่าน้ำมันจะนะครับขังอยู่หรือเปล่านะครับ ครับก็ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะ หาพืชน้ำนะครับพวกจอกพวกแหนนะครับผักตบชวานะครับมาลงไว้ในบ่อนะครับเพื่อที่จะให้ ปู ที่เราจะเอามาเลี้ยงนะครับ นะครับได้เป็นที่หลบภัยนะครับแล้วก็จะหาในส่วนของกระเบื้องต่างๆนะครับมาไว้นะครับเพื่อที่จะให้ปูได้ซ่อนตัวนะครับส่วนในอิฐเนี้ยที่เราเอามาไว้นะครับอิฐบล็อกนะครับก็จะสังเกตได้ว่านะครับอิฐบล็อกมันก็จะมีรูนะครับก็จะ สามารถ นะครับให้ปูนะครับเข้าไปหลบซ่อนได้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะ มาให้ดูนะครับบริเวณข้างในบ่อว่ามีอะไรบ้างนะครับ นะครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็ธรรมดาธรรมดานะครับ ก็เป็น เสาเหล็กกับเสาไม้นะครับ เนาะแล้วก็ กั้นด้วยผ้า ยางสีดำนะครับแล้วก็ใช้ท่อ พี วี ซี หกหุ่น นะครับ อ่านะครับแล้วก็รัดด้วยตัวนี้นะครับ ตัวคลิปล็อกนะครับอ่าท่อ พี วี ซี หกหุ่นอย่างนี้นะครับ ก็เป็นวัสดุที่เหลือใช้นะครับที่ผม ทำ ในส่วนของบ่อกุ้ง นะครับบ่อกุ้งกำกำ ก่อนหน้านี้นะครับก็เอามาใช้มันเหลือใช้นะครับแล้วก็ เนี่ยเอาต้นมงต้นไม้เข้ามานะครับ อ๋อ ครับเราก็ได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาแล้วนะครับปู เป็นปูนานะครับพันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงนะครับ ก็ดูตัวพ่อพันธุ์นะครับ ตัวเริ่มเลยนะครับ เนาะนะครับอันนี้ตัวผู้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวเมียนะครับ เนาะ ผมไปซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับจำนวนสี่สิบสี่ตัวนะครับ อ่าสี่สิบสี่ตัวนะครับก็คือไปซื้อมายี่สิบคู่นะครับแล้วก็คนพี่ที่เขาขายแถมให้ สี่ตัวนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาปล่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยใน บ่อของเรานะครับบ่อของเราก็เอาผักตบชวามาเพิ่มเติมนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้เห็นบ่อหน่อย นะครับ ขยับเข้ามานะครับมาดูแล้วก็ไอ้ดูปูนะครับอันนี้ก็คือ ปูที่เราเพิ่งซื้อมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ปล่อยลงบ่อนะครับให้น้องปูนะครับได้ อยู่ในบ้านใหม่นะครับโอ้โหตัวเบิ่มเลยนะครับ เนาะปูมก็มีมีหลายราคานะครับนะครับบางทีคู่หนึ่งก็อาจจะเป็นร้อย นะครับอันนี้ได้มาในราคาที่คู่ละหกสิบบาทนะครับ ใคร อ่าสนใจนะครับก็ คอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวผมหลังไมค์นะครับสำหรับฟาร์มที่ไปเอาปูมานะครับก็ไม่ไกลนะครับจากพื้นที่ชลบุรีนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเรามาปล่อยปูกันดีกว่า นะครับน้องปูอยากจะไปแล้วนะครับ โอเค อ๋ออ๋อเจ็บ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 ครับ อ่ะ ครับเดี๋ยวเราปล่อยปูกันดีกว่านะครับ อ้อ อ้อเจ็บ โอ้ โอ้ ดูกล้ามครับ
มาเริ่มเถอะ
ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาปูเอ่อเอากุ้ง เอาปูมาปล่อยเรียบร้อยนะครับ นะ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปทดลองเลี้ยงปูนานะครับก็ตั้งแต่นะครับยังไม่มีบ่อนะครับจนทำบ่อเสร็จนะครับ แล้วก็เอาปูมาปล่อยนะครับงั้นก็นะครับสำหรับเพื่อนๆ นะครับที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเราจะมาทดลองทำอะไรกันต่อนะครับก็อยากให้เพื่อนๆคอยติดตามนะครับในส่วนของเพจของฟาร์มฮักมีตังนะครับสำหรับวันนี้ ก็ เหนื่อยนะครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับบ่อปูทดลองเลี้ยงปูนานะครับอันนี้นี่มาปูนา นะครับ โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายปูนาบ๊ายบายบ๊ายบายครับขอบคุณครับ